ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Suzuki ที่มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามกันเข้ามาถึง Saluto 125 และ Raider J Crossover ว่าจะมีการออกวางจำหน่ายเมื่อไหร่กันแน่ เดือนอะไร ภายในปีนี้จะได้เห็น Saluto 125 หรือเปล่า ย้อนหลังกลับไปที่งาน Motor Expo 2021 ระหว่างวันที่ 30 พฤศจิกายน ถึง 12 ธันวาคม พศ 2564 Suzuki ได้เปิดตัว Saluto 125 เป็นครั้งแรก แต่ว่าการเปิดตัวในวันนั้น เป็นการเปิดตัวเพื่อการโชว์อย่างเดียว และทำวิจัยข้อมูลว่า ผู้ใช้มอเตอร์ไซค์คนไทยมีความชื่นชอบสนใจ Saluto 125 มากน้อยแค่ไหน โดยไม่ได้มีการบอกราคาและเปิดให้จับจองแต่อย่างใด มาถึงวันนี้เป็นเวลา 8 เดือนแล้ว แฟนคลับซูซูกิหลายท่านก็เลยบ่นกันเข้ามาครับว่า ตกลง Saluto 125 จะเปิดขายเมื่อไหร่อย่างไร จากการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกยืนยันกับคุณผู้ชมครับว่า Saluto 125 นั้น จะมีการเปิดตัวในเมืองไทยอย่างแน่นอน ตามแผนที่ซูซูกิวางไว้ในขณะนี้ การเปิดตัวและวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการนั้น เร็วสุดก็คือปลายปี 2565 นี้ครับ นั่นก็หมายความว่า งาน Motor Expo 2022 ระหว่างวันที่ 1 ถึง 12 ธันวาคม พศ 2565 ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด Saluto 125 จะประกาศราคา และเปิดให้จองกันในงานครั้งนี้อย่างแน่นอนครับ ซูซูกิคงมีความในใจ อยากจะบอกกับทุกคนครับว่า ถ้าเป็นแฟนซูต้องอดทน สืบเนื่องจากว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ซูซูกินั้นมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง มีการปรับเปลี่ยนตัวผู้บริหาร มีการเปลี่ยนบริษัทผู้จำหน่ายรายใหม่ หลายสิ่งหลายอย่างยังไม่เข้าที่เข้าทางครับ อีกทั้ง Saluto 125 ในความเป็นจริงแล้ว มันถูกผลิตและจำหน่ายที่ไต้หวัน โดยซูซูกิเมืองไทย ที่ผ่านมานั้นไม่ได้มีแผนในการจำหน่าย Saluto 125 แต่อย่างใด ซึ่งผมเองได้เข้าไปร้องขอกับทางผู้บริหารของซูซูกิครับว่า ขณะนี้มีเพียง Saluto 125 รุ่นเดียว ที่เห็นเป็นตัวเป็นตน และสามารถวางจำหน่ายในเมืองไทยได้ เพียงแต่ว่าไต้หวันกับเมืองไทยนั้นไม่ได้มีการเจรจาเขตการค้าเสรีร่วมกัน ก็เลยทำให้การนำเข้ามอเตอร์ไซค์จะมีกำแพงภาษีที่สูงมาก ดังนั้นต้องรอเวลาครับ การผลิตมอเตอร์ไซค์หนึ่งรุ่น ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ใหม่แกะกล่อง 100% เริ่มพัฒนาจากศูนย์ก็หมายความว่าทำการวิจัยข้อมูล ร่างภาพสเก็ต ออกแบบทำ clay model และก็ผ่านกระบวนการผลิตเป็นขั้นเป็นตอน ต้องใช้เวลาอย่างน้อย 3 ปี นี่คือรถใหม่ 100%แต่ในกรณีที่รถออกวางจำหน่ายไปแล้ว มีการปรับโฉมใหม่ จะใช้เวลาในการพัฒนาประมาณ 1 ปีครึ่งถึง 2 ปีครับ ในกรณีของซาลุโตะ 125 ซึ่งมันถูกพัฒนาเสร็จสิ้นเรียบร้อยไปแล้ว อย่างเร็วสุดที่จะมีการย้ายฐานผลิต หรือเปิดโมแม่พิมพ์ใหม่ เพื่อมาผลิตในเขตอาเซียน อาจเป็นที่อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์หรือเมืองไทยก็ตาม ต้องใช้เวลาอย่างน้อย 1 ปีครับ เพราะฉะนั้นแผนการจำหน่ายของซาลุโตะ 125 อย่างเร็วสุดก็คือที่งานมอเตอร์เอ็กซ์โป 2022 ปลายปีนี้ แฟนคลับซูซูกิที่บ่นกันเข้ามามากมาย ว่าซูซูกิทำงานล่าช้า ความจริงแล้วไม่ได้ล่าช้าแต่ประการใด เพียงแต่ว่าซาลุโตะ 125 ไม่มีอยู่ในแผน จึงต้องใช้เวลาประมาณ 1 ปี เพื่อทำการผลิตและจำหน่ายซาลุโตะ 125 เป็นแฟนซูต้องอดทนครับ ในช่วงที่ผ่านมา เวลาผมกล่าวถึงซูซูกิครั้งใด ก็มักจะมีคุณผู้ชมหลายท่าน บอกว่าอยากให้ผมไปเป็นผู้บริหารซูซูกิ หรือเป็นที่ปรึกษาของซูซูกิ ตอบคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่า ในช่วง 20 กว่าปีที่ผ่านมา ผมเองก็เป็นที่ปรึกษาของซูซูกิมายาวนาน โดยเฉพาะบริษัท SP ซูซูกิจำกัดมหาชน ผู้บริหารสูงสุดก็คือ คุณสถิตพงษ์พรประภา ผมมีโอกาสได้พูดคุยอยู่เป็นประจำ ทั้งเรื่องของโมเดลสินค้าใหม่ๆ เรื่องการตลาดและการวางแผน ก็มีอยู่หลายครั้งที่คุณสถิตพงษ์พรประภา ชักชวนให้ผมทำงานในบริษัท SP ซูซูกิจำกัดมหาชน หรือแม้แต่โรงงานผลิตอย่างไทยซูซูกิมอเตอร์ ซึ่งมีผู้บริหารสูงสุดก็คือ คุณเลิศศักดิ์นววิมาน กรรมการผู้จัดการของไทยซูซูกิ ก็เคยชักชวนผมไปร่วมงานอยู่หลายครั้ง แรกเริ่มก็ชวนไปเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาด ภายหลังก็ชวนไปเป็นผู้จัดการฝ่ายขาย และเมื่อครั้งที่มีการเปิดโชว์รูมบิ๊กไบค์ก็มีการชักชวนผมอีกเช่นกัน ให้ไปดูแลรถบิ๊กไบค์ให้กับซูซูกิ มาถึงวันนี้ต้องขอกล่าวขอบคุณคุณเลิศศักดิ์นววิมานย้อนหลังกลับไป 10 ปี 20 ปีที่ผ่านมาครับ ที่เปิดโอกาสและชักชวนผม ให้ไปร่วมงานหลายต่อหลายครั้ง แต่ผมก็ปฏิเสธทุกครั้ง เพราะทราบดีครับว่าการทำงานบริษัทนั้นไม่ได้ง่าย และผมเองคงไม่สามารถเปลี่ยนแปลงซูซูกิได้ด้วยตัวคนเดียว ก็เป็นเรื่องราวดีๆสำหรับตัวผมที่มีต่อซูซูกิในช่วงที่ผ่านมาสำหรับ Raider J Crossover ที่มีการเปิดตัวไปในงานมอเตอร์โชว์ 2022 ระหว่างวันที่ 21 มีนาคม ถึง 3 เมษายน หรือเมื่อ 5 เดือนที่ผ่านมา ก็มีคุณผู้ชมบางท่านสอบถามครับว่า สรุปแล้ว Raider J Crossover จะเปิดขายเมื่อไหร่กันแน่ รอมานานหลายเดือน จากการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกยืนยันกับคุณผู้ชมครับว่า แผนการจำหน่าย Raider J Crossover ยังคงมีอยู่ครับ จากแผนเดิมที่วางไว้ จะมีการจำหน่ายในช่วงเดือนมิถุนายน หรือกรกฎาคมเป็นอย่างช้า มาถึงวันนี้ก็ช้าจริงๆครับ เพราะว่าจบเดือนกรกฎาคมแล้ว รถยังไม่มา จากการสอบถามไปยังผู้บริหารของ Suzuki ก็ยังคงยืนยันอยู่ครับว่า Raider J Crossover จะมีจำหน่ายในเมืองไทยอย่างแน่นอน มาลุ้นกันดูครับว่า ภายใน 1-2 เดือนข้างหน้านี้ จะได้เห็นตัวจริงกันหรือไม่ Raider J Crossover คือมอเตอร์ไซค์ครอบครัวกึ่งวิบาก ซึ่งสามารถใช้งานได้อย่างครอบคลุม กว้างขวาง ทางเรียบก็ได้ ทางดินก็ดี ชาวสวนชาวไร่จะชอบรถแบบนี้มากเพราะว่ามันสามารถขับขี่เข้าไปได้ทุกที่ โดยส่วนตัวแล้วผมมีความชื่นชอบ Raider J Crossover เพราะว่าเวลาใช้งานจริง มีประโยชน์มากกว่ารถครอบครัวบังลมทั่วๆไป ให้ความคุ้มค่าคุ้มราคากับการใช้งานที่หลากหลาย โช้คอัพหน้ามีขนาดแกนที่ใหญ่ถึง 31 มิลลิเมตร พร้อมยางสปริง ครอบแกนโช้คอัพหน้า กันฝุ่น ให้การซับแรงสะเทือนได้เป็นอย่างดี เมื่อเจอทางขรุขระ เจอหลุมเจอบ่อ เจอลูกระนาด ใส่เข้าไปเลยครับ ใช้ยางแบบ semi-block ครอบคลุมทั้งแบบ on-road และออฟโรดถ้าขี่ในกรุงเทพก็จะปีนฟุตบาท ลุยน้ำท่วมก็สบายๆ เครื่องยนต์สูบนอน 113 ซีซี ให้พลังสูงสุด 9.24 แรงม้าที่ 7,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 9 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบต่อนาที จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด มี 4 เกียร์ อัตราความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ 65 กิโลเมตรต่อลิตร ไม่ธรรมดาครับ รอลุ้นกันอีก 1-2 เดือนข้างหน้านี้ครับ Raider J Crossover จะวางจำหน่ายด้วยราคาเท่าไหร่ เรื่องราวของมันจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ